สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้น รอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็น สอง ตัวล่างนะครับย้ำว่าเป็น สอง ตัวล่างรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวเหมือนเดิมนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเริ่มที่นิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายนะครับ เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ ถ้านิเคบ่ายเข้าก็คือไม่ไม่แนะนำให้ตามจีนต่อหรือตามฮั่งเส็งต่อนะครับ เพราะว่าถือว่าเข้าแล้วคือได้กำไรแล้วนะครับ แต่ถ้านิเคไม่เข้าก็คือเบิ้ลทบมาเอาทุนและกำไรที่ที่จีนนะครับ ก็ยังจะได้เต็มๆอยู่นะครับ แต่ถ้า หลุดมาที่ห้างหน่อยก็ต้องทบมาเอาทุนคืนหรือว่าท่านที่จะจะตามแค่สองรอบหรือไงก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับ เพราะว่าไม่ตุดหลุดวันนี้พรุ่งนี้มันก็เข้าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้ฝากไว้นี้อันนี้เป็นไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ ถ้าเกิดวันไหนผมไม่ได้สะดวกให้อะไรไม่ได้ลงในคลิปท่านใดจะรู้ต่อนั้นก็ไลน์มาถามได้นะครับ ผมเป็นคนให้ไลน์เองครับก็คือท่านไลน์มาถามได้ท่านไม่ต้องกลัวว่าผมจะกัดอะไรแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าแนะนำว่า ท่านที่จะไลน์มาถามก็คือเขาเข้าใจรายละเอียด หมดแล้วนะครับ คือผมถ่ายรูปให้ดูแค่อย่างเดียวนะครับ ไม่มีรายละเอียดให้เหมือนในคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับอีกท่านหนึ่งที่อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ให้หุ้นแบบครอบจักรวาลวันหนึ่งเป็นสิบรอบยี่สิบรอบอย่างนั้นนะครับ คือถ้ามันเยอะไปครับ ท่านก็แทงไม่ถูกแล้วมันเยอะมากไปครับทวงไปก็เจ้ามือกินหมดนะครับ ท่านไม่รู้ว่า อันไหนมันจะเข้ามากเข้าน้อยนะครับ ของวันพฤหัสนี่ สองสองตัวล่างนะครับ ได้เลขกลางที่เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์คือยังไงครับเจ็ดศูนย์คือรูดยี่สิบสี่ตัวคือการเอาเจ็ดศูนย์ลบสี่ สี่สิบหกนะครับเออเจ็ดศูนย์ลบยี่สิบสี่ได้สี่สิบหกนะครับ แล้วก็เจ็ดศูนย์บวกยี่สิบสี่ได้เก้าสิบสี่นะครับ นะครับ คือเลขทั้งหมดจะตามนี้ครับ ส่วนท่านที่จะตัดเลขบางเลขออกก็ ตัดเลขของเมื่อวานออกก็ได้ครับ เช่นนี้เคจะตัดเมื่อวานออกเช่นเจ็ด เอ่อมันมันมีเจ็ดสามมันเจ็ดสามอย่างเงี้ยครับจะตัดเจ็ดสามเก้าสามอะไรแบบนี้ออกก็ได้นะครับต้องลองไปไล่ดูผลย้อนหลังเอานะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ หรือว่าถ้าจะรูดน้อยกว่านี้ เช่นรูดแค่ ขึ้นสิบลงสิบเป็นยี่สิบตัว หรือขึ้นสิบห้าลงสิบห้าเป็น สามสิบตัวก็ลองไปไล่ดูผลย้อนหลังเอาเองได้นะครับ ผมมีพูดไว้ไว้อยู่บ้างนะครับ คลิปคลิปก่อนๆนะครับ คือมันก็มีถูกแต่ว่าความถี่ในการถูกมันจะน้อยหน่อย เช่นสมมติหกสามใช่ไหมครับสี่เก้าท่านท่านจะไม่ถูกถ้าท่านรูดแค่ สิบตัว แต่ว่าอันนี้มันจะเข้าอยู่ประมาณถ้ารูดสิบห้าตัวก็ยังยังจะถูกบ่อยบ่อยอยู่นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับของ รอบบ่ายวันพฤหัสนะครับ